สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พ่อเลี้ยงสิ มีภารกิจพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อว่า พ่อเลี้ยงสิไปเอาอีหยัง หลังจากเลิกงานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอ ขับรถก่อนครับ พอดีกำลังเลิกงานมาวันนี้ทีมงานไปว่า ได้แน่นอนได้แน่นอนว่าซั่นว่า เลิกงานมามาเอาเลย นะครับวันที่สมคำคุยบ่ นะครับกำลังเดินทาง ไปนะครับอีกประมาณ10 นาที ถึงแน่นอนครับ เพิ่นว่าเพิ่นไประดับพี่ไปได้แน่นอนครับนี่โทรมาแล้วโทรมาแล้ว <laughs> โทรมาพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวขอรับสายกันเลยครับเด้อ โทรมาแล้วครับ บอกว่าสดๆเลยว่าซั่นว่า เอาขึ้นมาสดๆเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า เพิ่นสิได้บ่ ไปผู้เดียวเพิ่นครับ กำลัง จากบางนี้ไปหาหนึ่งประมาณ5 กิโลครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขี่ไปเอา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่า สีได้ อีหยัง คือว่ามันฝีมือคักแท้พี่พอมองไว้ซั่นว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่จัดให้นะพี่จัดให้ซั่นว่า ไปครับไปลุ้นยามกันครับ มาฮอดแล้วครับ ไปลุ้นกัน ว่าเขาหมานจริงหรือเปล่า ไปน้ำแน่เด้อใจเย็นมอไซค์ใจเย็น ต้นไทรต้นไทรอยู่ไสเนาะพุดโอ้ เจอแล้ว โอ้โหสดๆเลย นี่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับนี่สดๆเลย สุดยอดเลยครับ นี่ครับนี่
เก็บไม่หมดเลย
ลุงนินจาครับ ไม่หมดเหรอ
เออ
โอเคนี้ก็เหลือกินแล้วเนี่ยโลกว่าแล้วเนี่ย
ก็รีบเอาให้ก่อน
ไหนใส่ไปไหน
ต้นข้างในเลย
ปลาไม่ขึ้นนะลุง
โอเคเดี๋ยวไปเก็บก่อน
อันนี้เอามากี่หลังเนี่ย
10 กว่าหลัง
โอ้ สุดยอดครับ โอเคครับขอบคุณมากลุง
โอเค
นี่ครับพันนินจาครับ <laughs> ของแท้ โอ้ สดๆเลยครับไปวันนี้เข้าไป ก้อยกันครับ โอ้ ว่าธรรมดา